โอ้โหอ่ะ โอ้โห เฮียโชครับช่วยใหญ่เลยนะครับ เอาไปใส่กล่อง
โอ้เตา
ขอไปใส่กล่องพอ
ใส่ถุงใส่ถุง แล้วใส่ถุงเลย ตากแดดแล้ว
อ่า
ไม่ได้เลย
โอเค
มันจะสุกเลย เอาแล้วใช้ได้เลยนะ
นี่ครับ โอ้โหเฮียโชลำเลียงใส่กล่องนะครับเตรียมจัดส่ง อันนี้นะครับอันนี้ก็ทีมงาน P&N Koi นะครับ นี่ครับลำเลียงของนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผม สำหรับท่านใดที่สั่งสินค้าไว้นะครับ พรุ่งนี้เตรียมรับได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดที่อยู่ไกลหน่อยก็อาจจะสัก2-3 วันนะครับ นี่ เฮียโชบอกเลือกไม่ถูกครับ ว่าจะใส่ กล่องไหนส่งก่อนดีนะครับ อันนี้ก็ ปู่ย่าตายายนะครับ ช่วยกันหมดนะครับ ขนกันมาทั้งครอบครัวครับ นี่คนนี้ก็ ท่าน CEO ก็นี่ครับ จัดใส่กล่องใส่ลังนะครับ
โอ้โห
ขยันมากครับ
โอ้ไม่ต้องเลย
โอ้โหจะแบกกล่องใหญ่ครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
โอ้โห โอ้โห เห็นคนอื่นแบกอยากแบกกล่องเล็กก่อนนะครับกล่องเล็กเอ้ยเอ้ยเอ้ย
รถเข็น แล้วก็
นี่ครับ
จะส่งข้าว แล้วก็ปิ้ง
ล็อตวันนี้ก็ประมาณ100 กว่ากล่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PN ออกเพียว นะครับช่วยในเรื่องของนี่นะครับเนี่ย ให้ออกซิเจนกับบ่อนะครับจะได้ อากาศที่สดชื่นนะครับแล้วก็ PN Bacter และไฟออนะครับคู่หูดูโอทำให้น้ำมันใสนะครับใสปิ๊งปิ๊งนะครับรวมถึงยาฆ่าเชื้อต่างๆไม่ว่าเป็น PNN Gluta Pro นะครับรวมถึง PNN Hero นะครับสำหรับปลาท่านใดที่เป็นแผลนะครับนี่ ปลาก็จะ ดูผิวพรรณดีอย่างนี้นะครับ ปลอดภัยทั้งปลานะครับคน รวมถึงต้นไม้นะครับนี่ ต้นไม้บ้านผมก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการ ยาไปฆ่าหรือไปอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงพวกไม่ว่าจะเป็น PNN Mix Fit PNN Vita Pro นะครับ ช่วยในเรื่องของการ บำรุง ปลานะครับให้ผิวพรรณดีขึ้นช่วยในเรื่องของสุขภาพภายในลำไส้ของตัวปลานะครับ นี่ เราจัดส่งจริงๆนะครับ และตอนนี้นะครับที่ขายไม่ได้เลยนะครับ อาหาร Growth and Healthy นะครับ ช่วยให้ปลานี่ ร่ำ สมบูรณ์ นะครับแถมสุขภาพยังดีครับเพราะเราใช้ โปรตีนนะครับที่ดีมีคุณภาพนะครับ ดูดซับได้เร็วนะครับ แถมน้ำต้องใสปิ๊งปิ๊งนะครับนี่ผมให้อาหารไป1 กิโลแล้วนะครับเช้าวันนี้ ดูหน้าน้ำครับ ใสมากครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ปลาน้องปลาควรต้องมีนะครับ PN Color Booster นะครับ and Skin นะครับช่วยทำให้ผิวพรรณมีสีสันสดใสนะครับผิวพรรณดีนะครับ จัดส่งแบบต่อเนื่องนะครับโอ้โห ดูวุ่นกันมากครับ โดยเฉพาะคนนู้นเลยครับ วุ่นสุดๆเลยครับผม